เลาย่างไปทุ่งนา
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตคลิปมาสองสามวันนะคะ
มื้อหนึ่งใช่ไหม เออ มื้อหนึ่งแม่นบ่
มามี่กับป๊าปี้ยุ่งค่ะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ
เลาย่างไปเลย เลาย่างไปนา
น้องมายเมฟก็ไม่ยอมหลับยอมนอน
เลาย่างไปนาไปหา ไปเฮ็ดหยังบุก็บ่รู้
ตอนนี้กำลังคุยโม้อยู่กับป๊าปี้นะคะ
ใช่ไหม เลาย่างไปนาไปแบกถุงปุ๋ยไปแม่นบ่ ฮะ
กำลังบอกนิทานให้ลูกฟัง
ใช่ไหม แบกถุงปุ๋ยไปพู้น ไปนา จั่งใด๋ สี่หกเด้อ ว่าซั้น สี่หก
<laughs>
เพิ่นว่า
บอกเลขอีกแล้ววะเป็นไงพี่น้องจุกบ่สี่สามมา
สี่หก สี่สาม โอ้ นี่สี่สาม อันนั้นสี่หกเด้อ เพิ่นว่าน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เพิ่นย่างไปสี่หกแบกถุงปุ๋ยพร้อมเดะ
อืม
แบกถุงปุ๋ยพร้อม บัดนี้เพิ่นย่างไปเพิ่นก็เลยว่าสี่หก อาวันกับอาซีก็เห่า
อืม
ว่อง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 
เออ คุยนำโมนำอีหลีติปะปี้ว่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
หลาคือบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อ
เดี๋ยวหล้าก็เห็นเพิ่นบัดนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
อื
ใช่ไหม
ม
ขี้ดังคือซอวออยู่นี่
<laughs> จามดู
หือ โอ้ย อาวันก็สะกิดอยู่พี้พี่น้องทางหลังพี้ อืม บังบังบังฟังพ่อใหญ่เลินคือกัน
บังบังบัง นี่ก็ปั๊มนมอยู่นะคะ
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เมื่อคืนก็เอาปะปี๊จนถึงแปดโมงเช้าเล
เมื่อคืนน้องก็ไม่ยอมหลับยอมนอน
ย
นอนประมาณห้าทีสิบนาทีก็ตื่นห้าทีสิบนาทีก็ตื่น
ใช่ไหมคะ อืม ใช่ไหม
นี่น้องก็กำลังเอออด้วยนะคะ
ใช่ไหม
คุยเก่งแล
ปะปี๊
้
ปะปี๊ใช่ไหม
ว ไม่ได้
มันก็เลยใช่ไหม
ถ่ายให้อัปเดตให้ป้าๆน้าๆดูเลยสองสามวันนะคะ
ใช่ไหมคะ อื
ยุ่งมากๆเลย
ม แม่บ้านไฮโซก็ไม่อยู่ใช่ไหม
แม่บ้านไฮโซไม่อยู
มีหมาตั่วละบัดนี้ โอ้ยขี้ดังตอนนี้ออกแล้ว <chuckles> อืม
เนี่ย เดือนนี้แม่บ้านไฮโซไม่อยู่เพราะว่าต้องไปทำนาแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ
ก็เลย
มาจะมา
ต้องยุ่งวุ่นวายกันพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย
ไหน
ก็ได้ถ่ายตอนดึกนี่แหละ
ปั่นจักรยานใช่ไหม ปั่นจักรยานใช่ไหม ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้ว
อืม
เพิ่งปิด
เพิ่งปิดร้านแล้วนะคะ
แล้วก็มาเอาปาก เอามาเอาคนทีนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ปาปี้อยู่ไหนวะ
อืม อยากคุยนำ
ปาปี้อยู่ไหน อืม ย่าจ๋าก็เอาทั้งวันเลย
อืม กวนย่าวันนี้ก็ขี้ใส่ย่า
อืม อืม อืม
ขี้ระเบิดเถิดเทิง
อืมเดือดเตือนใช่ไหม
ออกจากแพมเพิร์สเลย อือ ว่าซั่น
อืม บ่ได้แปรงลิ้นเลยนี่
อืม บ่ได้แปรงลิ้นจักมื้อ มื้อเดียว
โอ้ ดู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 ใช่ไหม ปาปี้ ปาปี้อยู่ไหน ปาปี้ ปาปี้อยู่ไหน นี่อยู่นี่ไง ใช่ไหมคะ โอ้ ปาปี้อยู่นี่
ตอนเช้านะยิ่งอารมณ์ดีตอนเช้า
อืม อาบน้ำเสร็จทีไรก็อารมณ์ดีใช่ไหม
อืม คุยด้วยแล้วก็ยิ้ม
ใช่ไหมคะ มุจุมุจุ อืม อืม ปาปี้ ปาปี้ ใช่ไหม ปาปี้ใช่ไหม มามี่อยู่ไหน มามี่ มามี่ อ้าว โอ้ยว่าอันนิ่งๆบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง
มันกำลังผลิตน้ำหวาน
อืม ผลิตน้ำหวานออกมา
<laughs>
อืม ผลิตน้ำหวานออกมาพี่น้องเอ้ยโอ้ ปาปี ใช่ไหม ปาปี้ไหนเล่าให้ปาปีฟังสิ ฮะ ใช่ไหม อืม เว้านำคือทรงนิ่งจักหน่อยอยู่ คันปล่อยให้อยู่ผู้เดียวนี่ ปล่อยให้อันนี้ก็สิดัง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 อืม
อึดอัดอึดอัด ไป มายเมฟ
ปาปี้อยู่นี่ไง อืมปาปี้อยู่นี่ไง ใช่ไหม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ สองซะละเนาะ <laughs> อืม อืม
อืมเสียงเอื้อยก็เล่น
อืม
เด็กๆเล่นของเล่นอยู่ข้างล่าง
เอาดูดูใช่ไหม ใช่ไหม หนูจะตื่นเล่นตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
เที่ยงคืน
ตีเที่ยงคืนกว่า อืม อืม
โอ้ยม่วนเด้อาชีเอ้ยอาชีก็เล่นตุ๊กตาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม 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 ตื่นเล่นใช่ไหม วันนี้หนูคุยกับพี่ออร์แกนด้วย
เหรอ
อยู่กับย่าจ๋าคุยกับพี่ออร์แกน
เออออด้วยเหรอ
อืมว่า
อืม ว่ายังไงพี่ออร์แกนว่ายังไงพี่แกนจะมาหาหนูเหรอคะเอาคืนเอาคืน
อืม นี่แหละ อันนี้ก็คือแนวนี้เลยพี่น้อง
อืม ถีบดาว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 จะเป็นหยัง ตาเอ อาเอหมาน้อย
คือจังส่ง หอมหอม
อืม หมาน้อย หน้าเขาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวยุบนะคะเนี่ยห้อยทิพทานครีมให้ ก็ยุบลงตาเอ อาเอเอ้าออกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ <laughs> นี่ละนี่ละมันเป็นจั่งซี้ละ เนี่ยเนี่ยเอาเอาออกออก
อืมอืม
เอาเอาเป็นธรรมศาสตร์นี่ละ อืม <laughs>
อืม อืมเช็ดให้หน่อย
อืม มันก็จะได้เปลี่ยนผ้าได้ใส่ผ้ามื้อละสองสามผืน
อืมย้อนหากนี่แหละพี่น้อง
อืม คือเขาบ่ค่อยบ่บ่เป็นตาอยู่ท้อง เพราะว่า
เป็นเป็นคนที่ไม่
บ่ค่อยย่อยบ่ฮึ
เล่ออยู่ เล่อแต่บ่ค่อยย่อย ก็สงสัยไปที่นมอยู่แต่ว่าหรือจั่งใดบ่
ก่อนหน้านี้ก็เป็น
แต่ว่าก็เป็นมาปกติเป็นเรื่อยเรื่อยอะ เป็นตลอด
อืม
เอาไปนั่งอยู่หมอนข้างไป นั่งเล่นอยู่นี่เด้อ นั่นแหละนั่งอยู่หันละบัดนี้
อืมยกมือ
อยู่หันละเด้อ
เช็ด อืม เช็ดลงปากเขานำอีกนะ ข้างปาก
พี่เช็ดปากให้
เริ่มจะกินกำปั้นละ
โอเค
อืมลูกไก่เนี่ยจักหน่อย มันมีไปไม่ถึงอ่ะมีปั๊มนมอยู่ ตาเอ <laughs> ตาเอ
ใช่ ป๊าปี้อยู่นี่ไง ว้า เอ้า อาชีหยอกน้องเล่น
อืม
มึง
อืม
อาคิว ชิ เห็นน้องป่ะน่ะ น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน อืมของตัวปี ไม่เอาค่ะน้องปะปีเอาน้องอยู่ โอเคโอเคโอเคบังบังบัง มานี่เดี๋ยวนี้
นอนนอนเบิงพอ
มานี่เดี๋ยวนี้
นอนดูป๊าปี้ป๊าปี้คุยกับใครนะ
พี่คุยกับบังบังบัง
นี่คือใครนะอุ้มเข้าไปยืนตรงนี้
จุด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 
แล้วจะออกอีกไหมนะ ชอบอึดอึดอัดอัดอึดอึดอัดอัดแล้วก็เอาออกอีกมันเป็นยังไงก็ไม่ลูก อยากนอนนะ
แม่น เป็นอยากนอนอยู่แต่ว่าท้องใสสิเป็นแบบเนี้ย ไม่เอาพอแล้วคิวไป
อ้าเอ
หายไปนานเลยพี่พี่พระปะ นั่นนะ
อืมหายไปนานเลยสามวันเลย อยากถ่ายอยู่พี่น้องมันมี มันมีอันแบบอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งอัปเดตได้หลายอย่างอยู่แต่ว่ามันถ่ายบ่ได้แหม มันบ่ว่างกันอะ มันไม่มีคน มันต้องช่วยกันคนละหน้าที่
อืม ปะปีก็นอนเช้าสองมื้อแล้ว เวลาปะปีสิได้นอนจริงจังก็เวลา คันปกติก็หกโมงฮอดเก้าโมง นอนจริงจัง
อืม
แต่มื้อนี้แปดโมงฮอดบ่ายเลย
ก็เห็นว่าบ่ได้นอน
อืม
แม่มี่ก็เลยมาเอาหนูไปอาบน้ำตอนแปดโมง
อืม
แปดโมงครึ่งด้วยซ้ำ แม่มี่ก็ตื่นเช้ามาก็ปั๊มนมก็ว่าจะนอน เห็นน้องไม่นอนทั้งคืนมี่ก็ตื่นไปด้วยนี่ก็เหนื่อย ปั๊มนมเสร็จก็เลยว่าจะนอน น้องก็ไม่นอนอีกก็เลยเอ้า ลุกไปทำอะไร พอดีแม่บ้านไฮโซไม่อยู่ ก็เลยต้องไปดูดฝุ่นถูบ้านก่อนอาบน้ำแล้วก็ไปซักผ้า ซักผ้าตัวเองก่อนแล้วก็ไปแช่ผ้าน้องแล้วก็มาอาบน้ำ แล้วก็อาบน้ำเสร็จก็เห็นน้องดิ้นก็เลย มายกไปอาบน้ำ ปลุกไปอาบน้ำให้พ่อเขานอน ก็เอาหนูออกไปข้างนอกหนูก็ไปนอนข้างนอกอีกได้
ได้อยู่กับย่า
เป็นชั่วโมง อืม
อืม เอาอีกแล้ว
อยู่กับย่าเสร็จก็ ก็ตื่นทีนี้ ตื่นแล้วมี่ก็ไม่ไหวมี่เข้ามานอนในโซฟาคนเดียว นอนตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงเกือบบ่ายโมง
อืม ต้องเปลี่ยนอิริยาบถดู๋ดู๋พี่น้อง
อืม
เป็นคนเบื่อเร็วคือผม
จาก
ผมอะ
จากที่เคยเฮ็ดท่าได้อยู่ก็ตอนนี้ก็บ่อยู่
แม่น ต้องเปลี่ยนดู๋ดู๋
จุ๊บจุ๊บ
เปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย
จุ๊บจุ๊บก็บ่เอาแล้วเดะ
จุบจุบบ่เอาแล้ว
จุ๊บจุ๊บน้อง
รู้จักแล้ว
<laughs> น้องไม่เอาแล้วตอนนี้น่ะน้องดูดจุ๊บจุ๊บไม่ค่อย
อืม ฟัง
ไม่ ไม่ บ่ บ่ค่อยดูดนะ เอาลิ้นดันออกบ่ลูกบ่ โอ้ว มันเป็นจั่งใดเกาะ หือ มันเป็นจั่งใดเว้าให้หม่ามี้ฟังดู
เหยียดคิงนิ่ง
อืม แต่อยากยืนแข็งหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องมายเมฟหนึ่งเดือนกับกี่วันปะปี กับยี่สิบสามวัน
อืม
หนึ่งเดือนกับยี่สิบสามวันนะคะตอนนี้ อยากนอนแล้ว
นอนบ่ได้ดอกอาการ จักสิเฮ็ดจั่งใดกินยาไป
อืม ยังให้กินก่อนนอนนี่ล่ะ เพราะว่าถ้ากินไปตอนนี้ก็ฮากออกคือเก่า
อืม อืม มันดันเอือกบัดหนึ่ง
ว้า เอาพี่อย่าหยอกหลาย เพราะเขาอาจสิบ่
อือ บ่ญ้อก็บ่อยู่เนาะ บ่ญ้อก็บ่นิ่ง
อาชีน้องยิ่งบ่เป็นตาอยู่อยู่ อืม อืม เอาวันนั่ง
วัน
นั่งเฝ้าน้อง ฮาวาน ฮาวาน
เห็นน้องไหมเนี่ย
เห็นน้องไหมน้องเป็นอะไรอ่ะ
หือ
ฮะ
นั่น
อืม
น้องร้องเห็นไหมเนี่ย หือ นั่น น้องไม่เป็นตาอยู่เห็นเปล่า นั่น เห็นไหมอะ
อืม นั่นก็เดี๋ยวให้เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็
แต่ว่าถ้าแบบนี้คือถ้าอุ้มนอนน่ะหลับเดะ
ป้อนยา อืม อืม ปวดออกอีกละ ปวดน้ำลายออก
นั่งเบิ่งดูเมฟ นั่งเบิ่งดู ยามกลางคืนนี่เป็นกลิ่นที่แบบว่า กลิ่นบูดนม <chuckles>
กินบูดกินส้ม เพราะว่าเขามีตั้งแต่คายนมออก เอี๊ยะ ถ้ามันบ่มีห้องแอร์นี่คือสิติวเนาะ
อืม
บวกกับร้อนเนาะ อืม เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้นอนเลย เปลี่ยนนิสัย
อืม บางเทื่อก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนี่
เออ นี่พี่น้องเบิ่ง พฤติกรรมเขาตอนนี้ อืม หาวแล้วพี่น้องเพิ่นอยากนอนพอตายแล้วดิ
แต่ว่าถ้าพาย่างนอน อุ้มนอนน่ะ
นอนอยู่
นอน
หลับอยู่
เปลี่ยนเพิสก่อนไหมล่ะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเพิร์สกันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตใหม่นะคะ
อือฮึ
คิดถึงป้าป้าน้าๆเหมือนเดิม วันนี้มีเวลามาอัปเดตตอนช่วงดึกๆหน่อยนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ถามไถ่คือเก่าค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ มายเมฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาละแม่เย้ย
อืม